同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้จูนเราซื้อก็มีความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนมาสอนนักเรียนในระดับชั้นม.4 นะครับ ซึ่งนักเรียนที่จะเรียนภาษาจีนได้นั้น นักเรียนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะ pinyin ก่อนจะเรียน pinyin นั้นนักเรียนต้องรู้ความหมายของ pinyin กันก่อน ฉะนั้นนักเรียนไปดูกันนะครับว่า pinyin มีความหมายอย่างไร และมีตัวอะไรบ้างเกี่ยวกับพยัญชนะ pinyin นะครับ ไปกันเลย
ฝึกออกเสียงพยัญชนะ pinyin ในภาษาจีน pinyin คืออะไร สำหรับใครที่ยังไม่รู้ อธิบายง่ายๆก็คือ ในภาษาจีนไม่มีตัวสระ ไม่มีตัวสะกดเหมือนภาษาไทย ฉะนั้นจึงนำตัวอักษรโรมันมาใช้ในการแทนการออกเสียงนั่นเอง ตัวอย่าง อักษรตัวนี้อ่านว่าทาแปลว่าเขา pinyin ของอักษรตัวนี้คือตัว T และตัว A เสียงพยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมด 23 เสียง การออกเสียงในแถวที่ 1 ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว การออกเสียงในแถวที่สอง เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ การออกเสียงในแถวที่สาม เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ การออกเสียงในแถวที่สี่ จี จี ชี ชี ซี ซี การออกเสียงในแถวที่ 5 ซือ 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 การออกเสียงในแถวที่ 6 จื้อ จื้อ ชื่อ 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 日日 การออกเสียงแถวที่ 7 อี อี อู อู ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี ชี ซี ซือ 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 จื้อ ชื่อ ชื่อ 日 อี อู